สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 14 มีนาคม 2566 นะคะคำทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะตอนนี้เรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ โห คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะ ใครหลายคนนะคะ มีโอกาสได้รับโชคนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ ใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะนะมีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ เห็นผู้หญิงผิวขาวบางเดินเข้ามาในร้าน ดูแล take care ดีๆนะคะ อาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์กับเราก็ได้ด้วยนะคะ ดู The Sun ดวงดีค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ นะดวงของคุณกำลังจะมีความโชคดีนะคะ ใครหลายๆคนนะคะ อาจจะเรียกว่า มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หรือว่าในเร็วๆนี้นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ The Sun เป็นไพ่แห่งความโชคดีนะคะ อาจจะเรียกว่าช้าแต่ชัวร์นะคะนะการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะนะใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ ที่มีชื่อเสียงที่มีความมั่นคงนะคะ หรือใครที่ทำอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนเงินเดือนปรับเปลี่ยน ตำแหน่งก็ได้ด้วย ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ที่ทำอยู่เจียมตลาดได้ดีนะคะ มีชื่อเสียงนะคะ 5ถ้วยนะคะ กังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ ในช่วงนี้คนวันอาทิตย์พักผ่อนน้อยนะคะนะพักผ่อนเรียกว่า ตื่นเช้านอนดึกนะคะ ระวังสุขภาพนะคะ นะปวด เรียกว่าท้องเสียท้องผูกพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะต้องปวดไหล่ปวดบ่าปวดต้นคอนะคะ หรือใครบางคนนะคะ คิดอยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ รู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยหรือว่าบางคนน้อยอกน้อยใจเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าน้อยอกน้อยใจหัวหน้างาน ก็ ใครที่คิดอยากออกอยากเปลี่ยนนะคะ มีโอกาสนะคะนะแต่คุณก็จะไปได้ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ นะได้ที่มีชื่อเสียงหรือว่ามั่นคงนะคะ10ถ้วยนะคะ10ถ้วยเกี่ยวข้องกับการเจอคนหมู่มากนะคะนะในช่วงนี้การงานของคนวันอาทิตย์นะคะ เป็นที่รู้จักของลูกค้าทั่วไปนะคะนะหรือว่าบางคนนะคะเรียกว่า ความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้นะคะถ้าทางด้านของ ความรักนะคะคนที่มีคู่ครองนะคะบางคนอาจจะอยู่กันคนละที่นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะนะหวาดระแวงคนรักคู่ครองนะคะกลัวคนรักคู่ครองแอบนอกใจนะคะหวาดระแวง อาจจะอยู่ในช่วงของ อาการน้อยอกน้อยใจขี้หึงขี้หวงก็ได้ด้วยนะคะนะเราต้องอย่าไปคิดมากนะคะอย่าไปคิดเยอะนะคะในช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะ ส่วนคนที่ เป็นโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกอกถูกใจนะคะเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนหน้าตาดีนะคะเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะ เพิ่งจะอกหักมาหมาดๆก็ได้นะคะ โชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคให้ลาภนะคะ รวมทั้งคนวันอาทิตย์นะคะใครบางคนอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยหรือว่าการเป็นการตายของใครด้วยนะคะ เลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะถ้าใครมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพก็เอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยงนะคะนะรวมทั้งเลข ที่บ้านด้วยนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข 0950 นะคะ 0950 นะคะต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะคนวันจันทร์นะคะสเตรนนะคะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะความอดทนนะคะในช่วงนี้นะคะใครหลายคนมีความอึดนะคะอดทนนะคะอาจจะมีภาระนะคะหลายๆอย่างนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะให้เราต้องรับผิดชอบแต่ถามว่ารอดไหมไหวไหมรอดนะคะคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะ โอ้โหคิงเหรียญนะคะ จะได้รับโชคนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะนะคิงเหรียญนะคะจะ อาจจะได้โชคจากผู้ชายนะคะอาจจะมีคนส่งเงินมาให้หรือบางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการซื้อการขายนะคะการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะประสบผลสำเร็จนะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะน่าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะอาจจะมีลูกค้ารายใหญ่นะคะเข้ามาสั่งออเดอร์นะคะกับเราก็ได้ด้วยนะคะ9เหรียญนะคะดวงดีนะคนวันจันทร์นะคะ9เหรียญคิงเหรียญนะคะนะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ โอ้โหเกี่ยวข้องกับหนังสือสัญญานะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนนะคะนะการเซ็นสัญญานะคะในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะรวมทั้ง ด้านของการงานนะคะงานทางด้านโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลนะคะพวกนี้นะคะก็ค่อนข้างจะส่งผลดีด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองนะคะ คุณผู้หญิงนะคะอาจจะค่อนข้างจะข่มคนรักข่มคู่ครองนะคะนะก็ลดลงมานะคะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคนก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะอยู่คนเดียวได้นะคะ แต่ก็มีนะคะจะมีคนเข้ามานะคะถ้าเราเปิดโอกาสให้กับตัวเราเองนะคะถ้าเจอกันในช่วงนี้นะคะอาจจะเจอกันทั้งโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลนะคะนะรวมทั้งเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเงินหรือว่ามีฐานะนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ นะ เลข หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคให้ลาภรวมทั้งเลขสมุดเงินเก็บของคุณด้วยนะคะจะให้โชคให้ลาภเสี่ยงกับผู้หญิงผิวขาวบางนะคะ น่าจะ มีโอกาสจะมีโชคมีลาภจากผู้หญิงผิวขาวบางนะคะ ส่วนเลขมงคลนะคะจากพ่อยิปซีนะคะมีเลข8092นะคะ8092นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน อังคาร คนวันอังคารนะคะเป็นอย่างไร โหคนวันอังคาร ราชินีเหรียญนะคะใครหลายคนนะคะมีโอกาสได้รับโชคนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะ นะหรือบางคนก็เรียกว่าธุรกิจการค้าการขายที่เราทำอยู่นะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะธุรกิจไม่เงียบเหงานะคะนะเห็นผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามาดูแลดีๆนะคะอาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์กับเราก็ได้นะคะบางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนนะคะการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็ จะประสบผลสำเร็จนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ไพ่แห่งความจินตนาการนะคะไพ่แห่งความฝันนะคะงานทางด้านธุรกิจที่ทำอยู่นะคะเรียกว่าแจมตลาดได้ดีมีชื่อเสียงนะคะนะด้านความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียนะคะช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะหรืองานทางด้านประเภท ขายเสื้อผ้าขายอาหารเสริมขายของสวยๆอะไรพวกนี้นะคะค่อนข้างจะขายดิบขายดีนะคะ 6ดาบนะคะมีดวงเดินทางนะคะใครหลายคนมีโอกาสเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะหรือไปกินไปทานอาหารทะเลก็ได้นะคะ นะ6ดาบนะคะไม่ว่าเราจะคาดหวังสิ่งใดอยู่นะคะเรียกว่าการเวลานะคะจะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะบางคนมีโอกาสโยกย้ายที่อยู่ด้วยนะคะแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ นะมีดวงเดินทางอาจจะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานก็ได้นะคะ นะงานทางด้านเซลล์นะคะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่การพูดการคุยการติดต่อการเจรจานะคะเรียกว่า จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ สุขภาพนะคะในช่วงนี้นะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับ ผื่นคันนะคะแล้วก็ภูมิแพ้ด้วยนะคะนะรวมทั้งอารมณ์อาจจะมีบ้างนะคะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะส่วนคนโสดนะคะบางคนโสดไม่สนิทนะคะบางคน แอบ คุยกับใครที่ปกปิดนะคะนะหรือแอบเป็น เรียกว่าเป็นเบอร์2ของใครอยู่หรือเปล่านะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความโชคดีมาให้นะคะถ้าใครคิดอยากจะเสี่ยงโชคให้เสี่ยงกับผู้หญิงผิวขาวนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข9260นะคะ9260นะคะต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไรบ้าง โหคนวันพุธ9ดาบ คนวันพุธนะคะในวันนี้นะคะใครหลายคนนะคะมีความเครียดนะคะเครียด เกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะพักผ่อนก็ค่อนข้างจะน้อยนะคะนะนอนไม่ค่อยหลับหลับไม่สนิทนะคะหลับหลับตื่นตื่นนะคะระวังปวดหัวไมเกรนนะคะความดันนะคะรวมทั้งเจ็บคอพวกนี้นะคะก็ต้องระวังนะคะนะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้อยู่หรือเปล่าโดนทวงหนี้หรือเปล่านะคะนะ9ดาบขึ้นมาเป็น center นะคะก็คือตัวตนของเรานะคะ3ดาบนะคะเข้ามาประกบตัวนะคะเรียกว่าความหงุดหงิดความใจร้อนนะคะนะความ ในช่วงนี้นะคะคนวันพุธต้องระวังคำพูดนะคะนะคำพูดของเรานะคะอาจจะไป เรียกว่าไป ถกเถียงกับคนใกล้ตัวก็ได้นะคะหรือทำให้คำพูดของเราอาจจะไปทิ่มแทงใจคนอื่นเขาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ นะด้านของการงานนะคะจริงๆแล้วคุณก็ยังมีความขยันนะคะมีความกระตือรือร้นนะคะ นะใครที่ทำงานทางด้านประเภท ธุรกิจเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ นะอาหารร้านอาหารตามสั่งร้านโชห่วยหรืออาจจะเปิดเป็นห้อง ร้านค้าเล็กๆนะคะห้องแถวพวกนี้นะคะนะเรียกว่ายังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ หกไม้เท้านะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะการงานบางคนนะคะใครหลายๆคนที่อยากจะ เริ่มเกี่ยวกับธุรกิจ ใหม่นะคะเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะนะแต่บางคนก็อาจจะเรียกว่ายังมี ปัญหาที่จะต้องเคลียร์นะคะอาจจะมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขนะคะแต่ความสำเร็จก็รออยู่นะคะสี่ไม้เท้าหกไม้เท้านะคะเรียกว่าชัยชนะแต่เรียกว่าอาจจะไปแบบเรื่อยๆนะคะนะไปแบบช้าๆนะคะแต่ยังไงก็ประสบผลสำเร็จนะคะ สุขภาพในช่วงนี้นะคะ นะระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะ นะเจ็บคอมีเสมหะกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะนะบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะกินยาหาหมอนะคะหมอนัดหรือเปล่านะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของคนที่ทางด้านของการเงินในช่วงนี้รายจ่ายเยอะมากนะคะนะมีแต่รายจ่ายโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะหรือบางคนก็เรียกว่ายังอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้อยู่ก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของ ความรัก นะคะทางด้านของความรักของคนที่มีคู่ครองก็ต้องระวังอารมณ์คำพูดการทะเลาะกันขัดแย้งนะคะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคนเพิ่งจะอกหักรักคุดมาใหม่ๆเลยนะคะนะยังไม่คิดเรื่องนี้นะคะจะโฟกัสเรื่องการเงินและก็การงานมากกว่านะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะโชคลาภวันนี้นะคะจะได้จากการงานนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข9 3 4 6นะคะ9346นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน พฤหัสนะคะต่อไป คนวันพฤหัสเป็นอย่างไรนะคะ โอ๊ยขอโทษค่ะ คนวันพฤหัสเป็นอย่างไรบ้างค่ะเป็นอย่างไรนะดูซิ โหคนวันพฤหัส ใครหลายคนนะคะ น่าจะมีโชคนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่ใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะน่าจะได้รับข่าวดีนะคะจากผู้หญิงผิวขาวนะคะหรือบางคนนะคะธุรกิจส่วนตัวอาจจะมีลูกค้าเข้ามาอาจจะเรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะเราก็ต้องเปิดร้านตั้งแต่เช้านะคะ นะเห็นผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามาก็ take care ดีๆนะคะอาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์กับเราก็ได้ด้วยนะคะ นะหรือใครบางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะ นะ6ถ้วยนะคะจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะแวะเวียนกลับมาตลอดในช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะมักจะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งเดิมๆนะคะณสถานที่เดิมๆเพื่อนเดิมๆนะคะ นะก็หรือบางคนอาจจะ มีโอกาสเดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆนะคะที่เราได้เคยไปมาแล้วก็ได้ด้วยนะคะอาจจะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะถ้าเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมีคนอื่นเดินทางมาหาเรานะคะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าๆหรือว่าลูกค้าเก่าๆนะคะก็ได้ด้วยนะคะหนึ่งดาบการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะในช่วงนี้นะคะเรียกว่ามีบางสิ่งที่ คนวันพฤหัสนะคะใครหลายคนนะคะมีบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจนะคะ เป็นความเด็ดขาดเป็นความเรียกว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยวด้วยนะคะแต่ความสำเร็จนะคะก็รออยู่นะคะ อัศวินไม้เท้านะคะการเดินทางนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะก็ได้ด้วยบางคน ใครที่ทำประเภทเซลล์นะคะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะนะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะประสบผลสำเร็จนะคะบางคนตัดสินใจเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะก็ได้ด้วยแต่ความสำเร็จก็รออยู่นะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ ดีอยู่นะคะส่วนคนที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะส่วนคนโสดนะคะนะคนโสดก็มีโอกาสพบคนถูกใจได้นะคะเป็นรักต่างวัยได้นะคะหรือเป็น รักเก่าก็ได้นะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภนะคะคนวันพฤหัสนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข0610นะคะ0610นะคะต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะเป็นอย่างไรบ้าง คนวันศุกร์นะคะราชาถ้วย คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาดีนะคะนะเดินทางไปไหนเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะหรือใครหลายคนนะคะเรียกว่าสามีรักนะคะสามีเป็นห่วงเป็นใยดีนะคะในช่วงนี้นะคะหนึ่งถ้วยนะคะความรักความผูกพันนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะทานเยอะนะคะจะหมกมุ่นอยู่กับร้านอาหารนะคะน่าจะเรียกว่า ไปตลาดก็ซื้อของกักตุนเต็มตู้เย็นนะคะจะหมกมุ่นอยู่กับการกินการทานนะคะ แฮงแมนนะคะนะแฮงแมนขึ้นมา คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะใครบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการ หมอนัดหรือเปล่านะคะหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพหรือเปล่านะคะปวดหลังนะคะกระดูกสันหลังพวกนี้นะคะนะรวมทั้งระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาลพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะนะอาจจะอยู่ในช่วงของเรียกว่าต้องตรวจสุขภาพนะคะก็ได้นะคะ Hanged Man นะคะเป็นไพ่แห่งการเสียสละนะคะและในช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์ก็อาจจะมีโอกาสได้ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะการบริจาคทานนะคะการให้ทานนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะอาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะนะเราก็ ถ้ามีโอกาสทำได้เราก็ทำไปนะคะ The Emperor นะคะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะความอดทนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในช่วงนี้นะคะใครบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในหน่วยงานราชการนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศใครที่มีคู่รักเป็นต่างชาตินะคะในช่วงนี้คนรักของคุณรักมากนะคะรักคุณมากนะคะ นะถ้าเราไม่ได้เดินทางไปนะคะคนรักของคุณก็จะเดินทางมาหาคุณนะคะEmperor นะคะถ้าถามเรื่องความรักรักมั่นคงนะคะรักไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ นะใครที่อยากเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะต่างประเทศนะคะเรียกว่าความสำเร็จนะคะก็รออยู่นะคะแต่อาจจะล่าช้าบ้างนิดนะคะเพราะยังมีแฮงแมนอาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินเรื่องเอกสารโน่นนี่นั่นนะคะส่วนทางด้านของ ความรักของคนที่เป็นโสดนะคะความรักของคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ โชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข0124นะคะ0124นะคะรายจ่ายเยอะนะคะคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะต้องรัดเข็มขัดเกี่ยวกับรายจ่ายไว้ด้วยนะคะ0124นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ โอ้ยคนวันเสาร์8เหรียญ คนวันเสาร์นะคะ8เหรียญนะใครหลายคนนะคะในช่วงนี้ขยันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะขยันยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานประเภท โชว์ฝีมือนะคะ นะลูกค้าชอบนะคะเรียกว่าลูกค้าเชื่อมั่นนะคะในฝีมือของเรานะคะลูกค้าพูดปากต่อปากนะคะคนที่ผลิตเหรียญเองนะคะกำลังผลิตเหรียญเองอยู่นะคะก็เรียกว่า ยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะ8ดาบนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจในสิ่งที่ก็เรียกว่า ปัญหานะคะที่เข้ามาทำให้เราอาจจะคิดมากไปก่อนนะคะคิดเยอะไปก่อนนะคะแต่ด้านของการเงินก็คุณหาเงินได้เยอะแต่รายจ่ายของคุณก็เยอะนะคะแปดดาบเรียกว่าการเงินที่โน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียก็ได้ด้วยรวมทั้งปัญหาสุขภาพบางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหรือเปล่านะคะนะปวดตามเนื้อตามตัวนะคะปวดตามกระดูกนะคะปวดหัวไมเกรนนะคะสายตาด้วยนะคะนะการเงินของเราก็อาจจะต้องหมดไปกับส่วนตรงนี้นะคะก็ได้ด้วยนะคะ สามไม้เท้านะคะการงานนะคะ หรือบางคนก็ หลายๆคนคิดอยากจะขยับขยายงานนะคะนะบางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะ นะก็ ด้านของการงานนะคะการพูดการติดต่อการเจรจาก็ค่อนข้างจะโดดเด่นค่อนข้างจะได้ดีนะคะคิงเหรียญนะคะ จะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะใครรอคอยการเงินก้อนใหญ่อยู่บ้างนะคะนะก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะ เรียกว่าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็อาจจะประสบผลสำเร็จนะคะ แต่ในช่วงนี้นะคะคนวันเสาร์นะคะก็มีบ้างนะคะการโดนถูกติฉินนินทาการโดนใส่ร้ายนะคะการโดนว่าร้ายก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะนะเพราะว่าคุณ โดดเด่นเรื่องการเงินนะคะพร้อมทั้งโดดเด่นเรื่องการงานนะคะ คนที่อิจฉาริษยาเรามันก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะเราก็อย่าไปสนใจนะคะมี เรียกว่ามีคนพูดถึงนะคะมีคนอนินทาอะไรพวกนี้นะคะก็ได้ด้วยนะคะ ในด้านของการเงินนะคะนะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่นะคะในช่วงนี้มีปัญหานะคะบางคนก็เรียกว่ามี คาราคาซังนะคะยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะแต่บางคน คนวันพุธนะคะชอบขุดคุยเรื่องเก่าๆชอบขุดคุยเรื่องเดิมๆมาพูดมาคุยนะคะเราก็อย่าไปรื้อฟื้น สิ่งเก่าๆนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้จะหมกมุ่นกับเรื่องการงานนะคะการเงินมากกว่านะคะ โชคลาภนะคะเลข สมุดเงินเก็บของคุณนะคะจะให้โชคให้ลาภนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข8830นะคะ8830นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ